5 Minutes UX UI Podcast Podcast ที่จะพาคุณไปเข้าใจ UX และ UI ได้ดียิ่งขึ้นภายใน 5 นาที และพบกับผมเช่นเดิม กิจใจน้อย Managing Director ของ UPSKILL UX 7 คำถามที่ควรถามหลังที่คุณถูกสัมภาษณ์เรียบร้อยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องนี้แบบจริงๆ จังๆเลย สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะมาพูดถึงเรื่องการสัมภาษณ์งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง UX นะครับ UI Product Designer Visual Designer นะครับ everything เกี่ยวกับเรื่องของ Experience Design เนี่ย เราควรที่จะถามอะไรบ้างนะครับ ปกติเวลาเราสัมภาษณ์ใช่ไหม เราจะเป็นผู้ถูกถาม แต่พอเราสัมภาษณ์เสร็จแล้วอ่ะ เราจะต้องมีคำถามที่ถามไว้ในใจนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย การถามแบบนี้เขาก็จะเปิดให้เราถามนั่นแหละว่าเราจะถามอะไรไหม มีอะไรสงสัยไหมนะครับ ซึ่งปกติก็ถ้าเราไม่ได้เตรียมไปเรามักจะไม่ถามใช่ไหม <laughs> แล้วรู้ตัวอีกทีก็คือเฮ้ยถ้าสัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วได้ทำงานแล้วจะไปรู้ตัวอีกทีนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นคำถามที่เป็น 7 คำถามก็แล้วกันนะครับ 7 topic นะครับที่เรามักใช้นะครับในการถามกลับนะครับว่าเฮ้ยในตำแหน่งนี้อะไรเป็นยังไงนะครับ อันที่1ครับ เรื่องของ role กับ responsibility ครับ ตำแหน่งกับหน้าที่ความรับผิดชอบ คำถามเนี่ยผมต้องบอกว่าเป็นคำถามที่เราจะได้เห็นว่าตำแหน่งนี้ทำอะไร นะครับ เวลาเราไปสัมภาษณ์มันจะได้ เข้าใจตรงกันว่าเอ้ยเราจะได้ไปในอยู่ในตำแหน่งอะไรนะครับ หน้าที่ความรับผิดชอบเราเป็นอะไร ตรงกับที่คาดหวังไหมนะครับ บางทีแล้วผมต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าถ้า first jobber เนี่ยผมว่าสู้ก่อนนะครับ แต่ถ้าคนที่เอ้ยเริ่มเป็น mid level กับ senior level อะ ผมว่า passion หรือว่าการที่เราทำงานย้ายงานหรืออะไรพวกนี้มันเริ่มจะ lead เราประมาณหนึ่งว่าการที่เราได้เข้าไปทำงานมันตรงกับสิ่งที่เราอยากจะทำหรือเปล่านะครับ อันเนี้ยมันเลยเป็นคำถามที่ควรถามนะครับตำแหน่งกับหน้าที่ ถ้าเขาตอบสมมุติว่าเราไปสมัครเป็น UX แต่เขาตอบว่าอ๋อ งานหลักๆก็ 1 วันก็เดี๋ยวพี่มี requirement ให้แล้วน้องก็ทำดีไซน์สวยๆ เฮ้ยเราอาจจะตั้งคำถามได้นะครับว่าจริงๆตำแหน่งนี้มันเป็นตำแหน่ง UI ไม่ใช่ UX นะ อาจจะไม่ตรงไม่แมทช์กันนะครับ อันที่2ครับ Team Structure นะครับ Team Structure ของในทีมดีไซน์กันละกันพูดในทีมดีไซน์ก่อนนะครับ คือบางทีมยังไงนะครับเป็นกรุ๊ปทีมหรือเปล่าอย่างเช่นดีไซเนอร์ก็จะเป็นกรุ๊ปหนึ่งแล้วก็มี leader 1คนอย่างแบบนี้นะครับ อันนี้แบบแรก แบบที่ 2 คือเป็น cross functional team หรือเปล่า Cross functional team คืออะไรนะครับ คือในทีมนั้นน่ะเขาจะไม่ตั้งชื่อทีมว่าเป็น graphic designer แต่เขาจะแบบพยายามตั้งชื่อทีมเป็น product เช่นเราอยู่ใน product การเงินตัวหนึ่งนะครับ ในทีมก็จะมีตำแหน่งที่มันหลากหลาย เช่น PM PO Designer Developer Marketer ซึ่งดูแล Product นั้น อันนี้จะเป็นลักษณะ Cross Functional Team นะครับ ก็ดูกันละกันว่าเราชื่นชอบแบบไหนนะครับ การถามไม่ผิดเลยนะครับ การถามก็คือเขาเปิดโอกาสให้เราถาม เราควรที่จะถามให้ชัดเจนนะครับว่าลักษณะการเนี้ยจัดวางทีมในองค์กรเป็นยังไงนะครับ ข้อที่ 3 อันนี้สำคัญมากๆ แล้วก็ถ้าใครไม่ได้ถาม 2 ข้อข้างบนควรถามข้อที่ 3 นะครับ ก็เป็นเรื่องของ process ว่าที่นี่ใช้ทำงาน process เป็นยังไงนะครับ ให้เขาเล่าให้ฟังหน่อยว่า process การทำงานเป็นยังไง อะไรเป็นยังไงนะครับ อันเนี้ยจะเป็นข้อที่บางทีเราอาจจะมันเขาเรียกว่าเป็นข้อที่ตัดสินใจได้นะครับ ว่าเราควรที่จะทำงานที่นี่ไหมนะครับบางทีเฮ้ย process คือเฮ้ยพี่มี requirement มาน้องดีไซน์เดี๋ยวพี่มาคอมเมนต์แก้เฮ้ยมันอาจจะไม่ใช่ละลักษณะอะไรอย่างเงี้ยนะการที่เราถาม process แบบนี้เราจะได้เห็นทั้ง2ข้อข้างบนด้วยแหละนะครับ ถ้าสมมติว่าเป็นไปได้2ข้อข้างบนไม่ได้ถามถามข้อที่3นะครับ process ข้อต่อไปครับเรื่องของ product planning นะครับ product planning เนี่ยมันมี 2 เรื่องคือ roadmap กับเรื่องของการวางแผนนะครับว่าเฮ้ยในแต่ละจุดในแต่ละปีในแต่ละเดือนนะครับหรือในแผนเนี่ยเฮ้ยเรื่องของการ planning product เป็นยังไง แล้ว scope สุดท้ายแล้ว product planning มันต้องอะไรมาเป็น action plan เนาะฝั่งที่เราต้องทำเป็น UX นะสิ่งที่ product ต้องดู product ตัวนี้ต้องการอะไรอย่างเงี้ยอะไรเป็นยังไงนะครับ ถามว่าข้อนี้อาจจะเป็นความลับนิดนึงแต่ก็ต้องบอกว่าถามก็ได้ไม่ถามก็ได้นะ ถ้าเป็นความลับเราอาจจะข้ามข้อนี้ไปนะครับ ข้อที่ต่อไปนะครับ ข้อที่ 5 แล้วนะฮะแต่นี้เราพูดมา 4 ข้อ ข้อที่ 5 ก็คือ career growth ครับ career growth คืออะไร คือการเติบโตในตำแหน่งกันละกัน <laughs> เราต้องยอมรับอย่างนี้ว่าแล้วเราทำงานไป 1 ปี 2 ปี 3 ปีเนี่ย คนเราไม่ได้ย่ำอยู่กับที่ ผมเชื่อว่าหลายๆ คนก็คงคิดแบบนั้นนะ เราพัฒนาตัวเองขึ้นมาระดับหนึ่ง เราก็ต้องคาดหวังว่าเราอาจจะต้องไปต่ออีกระดับหนึ่ง สิ่งหนึ่งที่หลายๆ คนอยากจะเห็นก็คือว่า สมมติว่าพี่ผมทำงานที่นี่กับพี่สัก 2 ปี 3 ปี ผมจะเป็นยังไงต่อ ผมจะอะไรยังไงต่อ แต่ถ้าทำงานแล้วโอเคมันยังย่ำอยู่กับที่ก็ ก็โอเค ถ้าเป็น junior level entry level เนี่ยผมว่า เก็บประสบการณ์ แต่ถ้าสมมติว่า mid level จะขึ้นไปเป็น senior เป็น manager แล้วอยู่ที่ 5 ปี 10 ปี ผมว่ามันไม่โต มันก็ยากที่จะตัดสินใจนะครับ อันที่ 6 นะครับ เรื่องของการทำ user research สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ เวลาเราคาดหวังกันละกัน เราคาดหวังว่าเราจะไปเป็น UX แต่ no research เลยในองค์กรเนี่ยมันเป็นอะไรที่แย่เหมือนกันนะ <laughs> เหมือนมันไม่ fulfill ใช่ไหมบางที UX designer UI designer หรือ เราเป็น UX UI เนี่ยเรา practical มาเราอยากทำ user research เราอยากคุยกับ user แต่เราไม่ได้ทำเลย มันก็อาจ จะทำให้การทำงานของเรามันไม่ fulfill นะครับ เราอาจจะถามวิธีในการ research วิธีในการ เขาเรียกว่ายังไงดี วิธีในการ get requirement ก็แล้วกัน from ลูกค้าเนี่ย เฮ้ยเขาใช้อะไรยังไงนะครับ เราจะได้เห็นวิธีว่า อ๋อ ตอนนี้เขาทำหรือยังทำหรือยังอันที่สองคือทำอย่างไรนะครับ เราจะได้ฟิตไหม บางทีเราอาจจะต้องเป็นคนไป run ด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าในตำแหน่งบางองค์กรเนี่ย UX UI เขาก็ไม่เท่ากันเนาะ ความหมาย meaning term หรืออะไรพวกนี้นะครับ ข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ 7 ก็คือเรื่องของ Design Manager นะครับ อันเนี้ยจริงๆ ภาษาอังกฤษเขียนว่า Design Manager แต่ผมขอเล่าสรุปเป็นแบบนี้คือ เราไม่ได้ทำงานคนเดียวครับ UX ไม่ได้สร้าง Product ตั้งแต่ 1 Dev เองแล้วทำ Marketing เองนะครับ เรื่องของ Manager เป็นเรื่องสำคัญไม่แพ้กันนะครับ ว่าการออกแบบของเราเนี่ย เอ้ยใครเป็นคนตัดสินใจบ้าง ใครเป็นคน approve บ้าง ต้อง report ใครอะไรยังไงเนี่ย เราควรถามให้ชัดเจนตั้งแต่แรกนะครับ เพราะว่ามันมีผลมากๆเลยนะครับ ผมเนี่ยเคยอยู่ในองค์กรที่ ต้องบอกว่า Manager ตัดสินใจเยอะมากนะครับ มันอยู่ยาก <laughs> อันนี้ต้องยอมรับเลยนะว่ามันอยู่ยากครับ คือการที่ Manager ตัดสินใจเยอะมากๆเนี่ยมัน เขาเรียกยังไงดี มันทำให้การที่เรา research ทำงานหรืออะไรพวกนี้ไปแล้วมันไม่ได้ fail ที่ตัวเราแต่มันไป fail ที่ข้างบนหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันอาจจะอยู่ยากนะครับ ดังนั้นถามนิดนึงว่าใครเป็นคนตัดสินใจ ในการ approve เราต้อง report ใคร อะไรยังไงนะครับ ควรที่จะถามให้เรียบร้อยนะครับ ก็ทบทวนกันนิดนึงนะครับสำหรับใครที่กำลังสัมภาษณ์งานนะครับ สิ่งที่ควรถามคือ 1 คือตำแหน่งกับหน้าที่ 2 ก็คือโครงสร้างองค์กรนะครับไม่ใช่โครงสร้างองค์กรโครงสร้างทีมก็แล้วกันนะครับ อันที่ 3 ก็คือ process ที่เขาทำอันที่ 4 ก็คือเรื่องของการวางแผน Product นะครับ roadmap ที่เขาจะไปอะไรอย่างนี้นะครับ ข้อที่5นะครับเรื่องของการเติบโตในตำแหน่งนั่นแหละในหน้าที่ของเรานะครับ อันที่ 6 ก็คือเรื่องของ user research นะครับทำไม่ทำทำอย่างไร อันที่ 7 ก็คือ Design Manager ก็คือใครเป็นคนตัดสินใจล่ะนะครับ ใครเราต้อง report ใครอะไรยังไงนะครับ ก็ผมว่าน่าจะเป็น trick นะที่เรา บางทีเราอ่านใจคนสัมภาษณ์ ที่มาสัมภาษณ์เราไม่ได้นะครับจากการถามเนี่ยมันเหมือนเรา interview ใช่ไหมเราเก็บข้อมูลนะครับ ในการ research คนสัมภาษณ์องค์กรที่เราไปทีหนึ่งนะครับ ก็ยังไงผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านที่กำลังสัมภาษณ์อยู่นะครับ ยังไงถ้าชื่นชอบนะครับ ผมฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจนะครับเรียน UX กับ UI นะครับ สามารถทักเข้ามาใน Fanpage UPSKILL UX ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอให้เป็น คอนเทนต์อีกคอนเทนต์หนึ่งนะครับพอดแคสต์อีกอันหนึ่งที่มีประโยชน์กับทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ